ในช่วงนี้ค่ะมาดูมาตรการในการที่จะรับมือกันกับการที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันนะคะ
ใช่ค่ะนโยบายของรัฐบาลนะคะก็รองรับหลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นนะคะเป็นมาตรการสังคมผู้สูงอายุโดยเฉพาะเรื่องของการจ้างงานเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นมีรายได้แล้วก็มีงานทำติดตามจากรายงานเลยค่ะ
ค่ะ
ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการรองรับสังคมผู้สูงอายุ สี่ มาตรการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการการส่งเสริมการจ้างงาน โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นเลขาคณะทำงานการขับเคลื่อนส่งเสริมการมีรายได้ และการมีงานทำโดยร่วมกันกำหนดเป้าหมายการมีงานทำของผู้สูงอายุจำนวน สามหมื่นเก้าพัน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนำร่องจ้างงานในส่วนกลาง และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ สิบสอง แห่ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการจ้างงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนกลุ่มอาชีพอิสระอื่นๆ ซึ่งนำร่องจ้างงานผู้สูงอายุกับ ยี่สิบสาม องค์กร ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และกรมการจัดหางานเพื่อรวมพลังและมีส่วนผลักดันสนับสนุน ขณะนี้ได้ขับเคลื่อนไปแล้วกว่า สองหมื่น คน
ตัวเลขนี้ผมเชื่อว่าจากสามล้าน เก้าแสนเนี่ยประเทศไทยจะต้องต้องทำให้ได้ที่ว่าท่านอธิบดีว่าอยากให้ได้ สามหมื่นเก้าพัน ก่อนเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกได้ขับเคลื่อนในเชิงนโยบายการจ้างงานประชารัฐซึ่งในการจ้างงานผู้สูงอายุเรากำหนดเป้าหมายไว้ปีนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับจากสามล้านเก้าแสนคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นเก้าพัน คนใน สามหมื่นเก้าพัน คนเนี่ยเราก็ได้ประสานบูรณาการร่วมกับภาคเอกชนก็จะประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมนะครับสภาหอการค้าและบริษัทห้างร้านเอกชนนะครับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการขับเคลื่อนงานผู้สูงอายุในการจ้างงานผู้สูงอายุ
ในส่วนของกรมการจัดหางานได้มีการจ้างงานผู้สูงอายุเพื่อเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานต่างๆ
ภาพการบูรณาการระหว่างสองกระทรวงเนี่ยนะครับให้บริการกับผู้สูงอายุมีความชัดเจนแล้วก็กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเราตั้งเป้าหมายปีนี้เราพร้อมที่จะเริ่มให้บริการกันอย่างจริงจังทั้งคนในกลุ่มผู้พิการและผู้สูงอายุเนี่ยปีนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น คนต่อปีครับ